อยากไปนั่งสมาธิที่โนนสาวเอ้เล่าความจริงเลยผมเดินจากหน้าธรรมอุทยานเพลินไปเรื่อยใจมันก็แบบคิดอะไรไปเรื่อยเนาะมารู้ตัวอีกทีว่าพี่ป๋าอยู่ในความมืดที่แบบได้สติอีกทีคือเสียงพระสวดแต่ตอนนั้นอ่ะมันมันสามสี่ทุ่มแล้วเสียงนั้นมันมาจาก YouTube เว้ยเหมือนคนเปิดมือถือหรือผมก็เลยรู้สึกว่าวันนั้นอ่ะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างให้ผมเดินไปที่โนนสาวเอ้มันเป็นความหอมหวานหรืออะไรไม่รู้ผมเลยอยากชวนพี่ป๋าไปนั่งสมาธินี่คือจุดเริ่มต้นเลยผมว่าพี่ป๋าสี่ทุ่มไหวไหม
ดึกดึกซีดีได้บรรยากาศเนาะเออเหมือนกับเป็นโล่งๆแล้วก็เดินเดินเสร็จก็ทั้งหมดเนี่ยมายืนดูว่าเราทำอะไรเราเห็นผู้หญิงสองคนแล้วก็คนสูงอายุผู้ชายผมผอมอีกหนึ่งคนแล้วก็เด็กอีกหนึ่งคนนั่งอยู่นั่งอยู่ตรงเหมือนนั่งยองๆแล้วนั่งอยู่เงี้ยนั่งยองๆนั่งดูเรา
อ๋อ
มีเหตุการณ์หนึ่งเป็นประสบการณ์ร่วมกันเราไม่ได้เจอแค่คนเดียวเราเจอร่วมกันทั้งสี่คนถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่เราไปถวายงานหลวงปู่ไปถ่ายทำวันฉลองอายุวัฒนะ
ครับ
ใช่
สิบสี่ตุลาที่ผ่านมาไม่มีวันลืมสำหรับน้องๆ
จัดเต็มไม่ไม่ไม่ลืมแน่นอน
พี่ป๋าขอเราย้อนให้คนหลายคนได้ฟังเนาะ
เออเออ
แล้วผมบอกไว้ก่อนนะครับที่นี้เราไม่ได้ตั้งใจถ่ายต้องบอกก่อนนะผมกับพี่ป๋าไม่ตั้งใจจะมาแบบไปพิสูจน์ไปท้าทายหรืออะไรก็ตามเราแค่อยากทำ
อยากเล่าบอกต่อเล่าเรื่องราวบางอย่าง
ภาพที่เราถ่ายทำเก็บไว้คือถ่ายเก็บไว้ record เก็บไว้เป็นความทรงจำแต่ก็ไม่ได้คิดว่านำมาใช้อ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันเวลาเราไปถวายงานหลวงปู่เราจะไปก่อนเสมอถือว่าเราไปกาฬสินธุ์กันวันที่สิบสาม
วันเกิดหลวงปู่สิบสี่
ถูกเราจะไปค้างกันก่อนถูกไหมพี่ป๋า
ไปค้างคืนก่อน
ใช่
แล้วคืนนั้นอ่ะพอเราไปถึงเนี่ยเราต้องนอนก่อนถูกป่ะ
ครับ
ครับ
นอนคืนนั้นที่กาฬสินธุ์ก่อนผมก็บอกพี่ป๋าว่าพี่ป๋าเรามากาฬสินธุ์หลายครั้งแล้วอยากทำมากเลยอย่างหนึ่งอยากไปนั่งสมาธิที่โนนสาวเอ
ใช่นอนเสาเอเพราะว่าพวกพี่ๆเขาไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิกันบ่อยเรายังไม่มีโอกาสยังไม่ว่างแล้ววันนั้นก็เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเกิดหลวงปู่แล้วคืนนี้ไปนั่งกันก่อนดีกว่าเอออะไรประมาณนี้
ตั้งใจอยากจะทำหลายครั้งแล้วครั้งเนี้ยได้โอกาสแล้วพี่ป๋าก็เลยเอาโอกาสนี้แหละผมบอกพี่ป๋าสี่ทุ่มไหวไหม
<laughs>
ไปสี่ทุ่มแล้วเอา
ดีชอบดึกดึก
แต่พี่ป๋าเราไม่ได้บอกว่าจะเสร็จกี่โมงนะคือไม่ได้คุยกันเรื่องนี้แต่ว่ากะจะว่าจะไปนั่งสมาธิกันดึกๆ
ดึกดึกซีดีได้บรรยากาศเนาะเออ
อ๋อ
ให้น้องๆเล่าดีกว่าก่อนที่จะเข้าไปที่โนนสาวเอเนี่ยพี่อยู่กับพี่ป๋าเขาพาเราไปไหน
เอาจริงๆ ถ้าตอนที่พี่จะพากันไปเนี่ย ก่อนหน้านั้นน่ะพี่ป๋าก็เดินมาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแวะเซเว่นแป๊บนึงนะ เราต้องไปซื้อของที่มันเป็นแบบเป็นคำคำเป็นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบคำคำมันหมายถึงอะไรวะ หมายถึงข้าวคำน้ำคำเหรออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พี่ป๋าบอกว่าจะเอาไปโนนสาวเอเอาไปไหว้ผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นน่ะลองเอาเป็นแบบขนมหวานอะไรอย่างงี้ไหมพี่ป๋า พี่ป๋าเขาก็เลยหยิบเป็นไข่ต้ม แล้วก็ข้าวสวย อ่า แล้วก็ก็เลยเอาทองหยิบทองหยอดฝอยทอง ในเซเว่นน่ะจะมีอันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าอันเนี้ยได้ไหมพี่ก็เลยบอกว่าเออลองดูอันเนี้ยได้แหละ แล้วก็น่าจะซื้อไปอีกหลายอย่างแหละน้ำด้วยน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยครับหลายอย่างเลย
พี่ป๋าสิ่งที่เราซื้อเข้าไปเราตั้งใจอะไร
คือเรากล่าวว่าเราไปไหว้เขานิดนึงแหละตามความเชื่อเพราะว่าเราไปที่จุดตรงนั้นเราเห็นเขาชอบเอาข้าวของไปไหว้อะเหมือนไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรเงี้ยนะเราก็เลยมีธูปเทียนมีน้ำไปสักนิดนึงแสดงความเคารพข้าวปลาอาหารก็ตามเฉพาะที่หาได้ตรงนั้นมันฉุกเฉินนะนะประมาณนั้น
คราวนี้พอเราซื้อของไหว้ที่เซเว่นเสร็จปั๊บวันนั้นเราเดินทางกันกี่คน
วันนั้นเดินทางห้าคน มีพี่อุงพี่ป๋าพี่ม่อนแล้วก็ผมแล้วก็พี่คนขับรถคนนึงรวมเป็นห้าคนครับ
บรรยากาศระหว่างทางตอนที่เราไปโดนสาวเอเป็นไงบ้างตอนนั้น
บรรยากาศก่อนถึงโนนเสาเอก่อนจะเป็นธรรมอุทยานของหลวงปู่ซึ่งตอนขับผ่านธรรมอุทยานเนี่ยยังรู้สึกอบอุ่นอยู่สำหรับสำหรับผมนะเพราะว่ามันเป็นโซนที่เรารู้จักและเราคุ้นเคยแต่พอไปถึงแบบผ่านลานจอดรถไปนิดเดียวจะเป็นโนนเสาเอละตอนรู้สึกตอนนั้นเนี่ยรู้สึกแบบใจไม่ค่อยดีรู้สึกกลัวใจวิววิว
ทางเข้าเนี่ยมันมืดมากต้องบอกเลยเนาะปกติเนี่ยธรรมอุทยานกับวัดสวนธรรมปิติเนี่ยตอนดึกเนี่ยจะเงียบสงัดเลยผมเองก็ไม่เคยไปตอนคืนแบบนั้นพี่ป่าเคยไปปะ
เคยขับรถผ่านแต่ไม่ได้ลงไปเมื่อก่อนมืดกว่านี้เดี๋ยวนี้ยังมีไซต์งานก่อสร้างมีอะไรนะยังมีไฟก็คิดว่ามันไม่น่ากลัว
ใช่ ก่อนหน้านี้มาหลายเดือนก่อนเราไปกันตอนคืนเนาะแล้วก็วันนั้นนะเล่าความจริงเลยผมเดินจากหน้าธรรมอุทยานเพลินไปเรื่อยใจมันก็แบบคิดอะไรไปเรื่อยเนาะไม่รู้ตัวอีกทีว่าพี่ป๋าอยู่ในความมืดที่แบบได้สติอีกทีคือเสียงพระสวดแต่ตอนนั้นอ่ะมันมันสามสี่ทุ่มแล้วเสียงนั้นมันมาจาก YouTube เว้ยเหมือนคนเปิดมือถือหรือผมเลยรู้สึกว่าวันนั้นอ่ะมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างให้ผมเดินไปที่โนนสาวเอมันเป็นความหอมหวานหรืออะไรไม่รู้ผมเลยอยากชวนพี่ป๋าไปนั่งสมาธินี่คือจุดเริ่มต้นเลยเอาตรงมึงสองคนกลัวไหม
ด้วยด้วยใจน้องอะพี่ทั้งสองคนก็น่าจะรู้สึกกลัวแหละ มันก็ไฟเราก็ไม่มีเนาะในสถานที่นอนเสาเอน่าจะเห็นพี่น่าจะเข้าใจอยู่มันมืดมากอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรตอนแรกก็บอกน้องอยู่ว่าถ้าถ่ายอะไรถ่ายไปก็น่าจะมองไม่เห็น
ใช่ใช่อืม แต่สาบานนะพี่ป๋าไม่ได้ตั้งใจไปทำ content ผมตั้งใจไปนั่งสมาธิปรากฏว่าเราไปถึงโนนสาวเอประมาณสามทุ่มกว่าตรงนั้นเป็นไซต์ก่อสร้างกำลังสร้างพระธาตุเจดีย์ก็จะมีทรายมีหินมีอะไรวางกันเต็มเลยที่รถตู้ไปจอดเนี่ยพี่ป๋า
จุดที่ยุงเคยไปถ่ายขอขมาพาเป้อารักษ์พาอะไรไป
ไปทับทิมไปจำได้ป่ะจุดนั้นแหละแล้วเขาจะมีโต๊ะที่เขาไหว้ไว้อยู่แล้วถูกไหมพี่ป๋า
อ่าใช่
มีชุดมีดอกไม้มีเทียนมีของไหว้เต็มไปหมด
ซึ่งแห้งไปแล้วเขาไหว้มาหลายวันแล้วคือเข้าตอกดอกไม้แห้งละคิดในใจนะเฮียหลอนเหมือนกันนะมุ่งตรงที่มันที่เราอันนี้ได้เพราะเราอยู่หลายคนคือต้องบอกก่อนที่ถ่ายภาพนี่เก็บไว้เนี่ยไม่ได้ตั้งการแบบไปล่าท้าผีอะไรอย่างนี้นะคือน้องๆมันอยากถ่ายภาพเก็บไว้เพื่อเอามาใช้งานโอเคก็เลย
ใช่
record เก็บไว้พี่จำได้ไหมผมบอกว่าพี่รถตู้จอดไปไกลๆหน่อย
อืม
อ่า
ผมอยากแบบสมาธิแล้วดับเครื่องขอนั่งสมาธิกับพี่ป๋าแล้วน้องอยากเก็บภาพก็เก็บภาพแต่สุดท้ายผมก็บอกน้องว่าเดี๋ยวเก็บภาพเสร็จปั๊บนั่งสมาธิด้วยกันแล้วหลังจากนั้นน่ะพี่ป๋าก็เอาพานเงินกับพานทองแล้วก็พี่ป๋าก็เป็นคนเรียงเรียงข้าวไข่ต้มน้ำเปล่าน้ำแดงที่เราซื้อมาที่เซเว่นหลังจากนั้นพี่ป๋าก็จุดธูปพี่ป๋าพูดว่าอะไรวันนั้น
สวดก็บอกเขาก็บอกว่าเราตั้งใจมาของมาถวายนะก็ตั้งใจจะมาปฏิบัติถวายส่งพลังให้อะไรประมาณนี้แหละ
อันนี้ไม่ใช่หนังผีหรือไม่ได้มาล่าท้าผีเนาะใจผมคือผมอยากจะมาบอกเขาก่อนว่าเราตั้งใจดีอย่าให้มีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าอันนี้เลยภาพที่ผมเห็นคือพี่ป๋าก็บอกว่าน้องๆเทียนมาพี่ป๋าก็ให้จุดเทียนเนาะทั้งหมดหกดอกพี่ป๋าให้ตั้งตรงไหนบ้าง
ตั้งรอบโต๊ะเลย
สี่มุมเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ปักไว้บนพานด้วยพานละพานละหนึ่งเล่มพานละหนึ่งเล่มก็ปักรอบโต๊ะสี่มุมตรงโต๊ะเนี่ยหนึ่งสองสาม
สี่มุม วันละหนึ่ง
สี่โมง
สี่แล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งเป็นห้าข้างบนหกเจ็ดเทียนเจ็ดเล่ม
อืมเจ็ดเล่ม
สองเล่มที่ขนลุกคืออะไรรู้ว่าเล่มหนึ่งอ่ะพี่ป๋าให้ปักอยู่บนไข่ต้มอีกเล่มหนึ่งอ่ะปักที่พานของพี่พี่ปักที่ข้าวเหนียวเอาตรงนะเราก็คิดว่าเนี่ยแหละจุดเพื่อให้เขาสว่างสวายให้เขารู้ว่าตรงเนี้ยเอามาถวายเขาจากนั้นพอพี่ป๋าบริกรรมพิธีเสร็จขอเจ้าที่เจ้าทางเสร็จปั๊บเราก็เริ่มต้นนั่งสมาธิกัน
ก็นั่งก็ถามยุงเอาเท่าไหร่ดีเดี๋ยวพี่จะตั้งเวลาปลุกใช่ไหมนั่งสมาธิ
ณตอนนี้คือผมไม่ได้กำหนดเวลาเลยขอตาม feel
เออเออแต่ สักชั่วโมงนึงไหมอะไรเงี้ยนะตอนแรกยุงบอกมาพี่ว่าเอ้ยนานนะจะได้เหรออะไรอย่างเงี้ยถ้านานอะดีพี่ชอบอยู่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่ายุงจะอยากจะนั่งนานเลยมาตั้งใจทำ
ตอนแรกคิดว่าไงรู้ป่ะพี่คิดว่าเออเดี๋ยวถ้ายุงกัดเดี๋ยวถ้ามันแบบเหนียวเหนอะนะไม่ไหวแล้วก็ไปเออประมาณนั้นนะคิดอย่างนั้นปรากฏเราหลับตาทั้งคู่ในความมืดเนี่ยพี่ป๋าพอมันเงียบสงบผมจะได้ยินแค่เสียงก็คือน้องเนี่ยที่มันถ่ายเอามือถือมาถ่ายเราได้ยินเสียงแบบเหยียบหญ้าเหยียบพื้นนะพี่ผมได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอนอยู่ไกลๆเลยได้ยินเสียงลำโพงของแบบบ้านหมู่บ้านไกลๆที่จัดงานครับพอผมได้ยินนะแบบเสียงแบบลูกทุ่งต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนอกนั้นก็คือว่างเปล่าก็พยายามตัดเสียงเนาะเสียงหมาเสียงลำลำตัดลูกทุ่งออกไปเหลือแค่ตัวเราภาพในสมาธิของผมตอนหลับตาพี่ป๋าคือหลับเนี่ยไม่ได้มืดเลยนะก็จะเห็นสีแดงของของเปลวเทียนนะพี่ป๋าที่เข้ามาในดวงตาเราเนาะก็จะเป็นแดงๆเนาะในความดำในความมืดก็สงบมากเลยในใจผมก็คืออยากนั่งให้นานที่สุดก็กะว่าพี่ป๋าเรียกผมก็ออกที่แบบนั้นเนาะเออเพราะพี่ป๋านำพิธีปรากฏว่าเราก็นั่งไปเรื่อยไอ้พวกนี้ถ่ายกันถึงเมื่อไหร่เล่าให้พี่ฟังเลย
ประมาณสักสิบยี่สิบนาทีได้ป่ะพี่
อืม
นี่คือภาพจากเหตุการณ์จริงทั้งหมดนะครับเสียงในความมืดนี่คือของจริงทั้งหมดแล้วก็จริงๆไม่ได้ตั้งใจถ่ายผมแค่นั่งสมาธิกับพี่ป๋าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ในขณะที่เรานั่งสมาธิกันน่ะผมได้ยินพี่ป๋าพูดแล้วผมขนลุกพี่ป๋าพูดว่าไงครับ
คือพอเราเริ่มบอกกล่าวเขาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็เริ่มนั่งสมาธิสักพักพอเราเริ่มนิ่งเนี่ยพอหลับตาสักพักเนี่ยอันนี้เล่านะเป็นเรื่องอจินไตยแล้วกันเล่าเป็นนิทานในมโนภาพของเราเนี่ยมันจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้เราเห็นผู้หญิงสองคนแล้วก็คนสูงอายุผู้ชายผมผอมอีกหนึ่งคนแล้วก็เด็กอีกหนึ่งคนนั่งอยู่นั่งอยู่ตรงเหมือนนั่งยองๆแล้วนั่งอย่างเงี้ยนั่งยองๆนั่งดูเราบนโต๊ะแต่งตัวเหมือนกันก็คือใส่เสื้อขาวเหมือนเสื้อแปะบางๆชุดชาวบ้านเขานั่งอยู่ก็เลยเรารู้สึกว่าเอ๊ะเป็นใครมานั่งอยู่ก็เลยเหมือนกับสื่อลองสื่อดูก็เข้าใจแล้วว่าเขาเป็นคนที่เหมือนเฝ้าอยู่ตรงเนี้ยนั่งแบบมาดีนะไม่ได้มาร้ายเหมือนกับมานั่งแล้วก็มารับรอรับบุญจากเรารอรับบุญเพื่อจะนั่งสมาธิให้คิดอย่างนั้นนะหรือว่ามารับของไหว้ที่เราได้เอ่ยนี่แหละประมาณนั้น เป็นดวงวิญญาณชาวบ้าน
ขออีกทีได้ไหมครับพี่ป๋า
เขามารับส่วนบุญ มาขอบคุณ ดวงวิญญาณสามสี่ดวง มีเด็กหนึ่ง ผู้ใหญ่สาม นั่งนั่งยองยองพนมมือ หน้าต้นไม้
พี่ป๋าบอกว่าตั้งใจนะตอนนี้ข้างหน้าเราเนี่ยมีคนเข้ามานั่งด้วยน้องรู้สึกไง
ตอนแรกผมคิดว่าเขามาดีป่าวะหรือยังไงเพราะเราก็กลัวเพราะว่าส่วนหนึ่งผมก็เชื่อเชื่อในตัวพี่ป๋าด้วยจนพี่ป๋าบอกว่าตั้งใจนะเขามาดีเขามาแบบอยากเห็นว่าเราทำจริงไหมเราตั้งใจทำนะผมก็แบบโอเคโล่งใจงั้นจะตั้งใจทำให้เต็มที่เลย
อืม อืม อืม
นี่คือในในหัวผมเลย
น้องบอลอ่ะ
เอาความจริงใช่ไหมพี่ถ้าเอาความรู้สึกเลยนะผมลืมตา
อืม <laughs> ลืมตามมาดู
จริงเหรอ
จริงพี่
ไอ้เหี้ยเชื่อป่ะ ไอ้เหี้ยกูได้ยินพี่ป๋ากูบอกเลยกูไม่จะไม่เปิดตาเด็ดขาดเลยถ้าเปิดมาแล้วกูเห็นแล้วมึงตอนเปิดตาเป็นไง
ก็ไม่เห็น
พี่ดีใจด้วยที่มึงไม่เห็นคือถ้ามึงเห็นเนี่ยกูว่า หนักไอ้เหี้ย
ใช่
กูว่าถ้ามึงเห็นเนี่ยกูว่าทั้งกองลุกหมดไอ้สัตว์
ใช่
ทุกวันนี้มึงไม่มีโอกาสมานั่งคุยกับพวกกูอย่างนี้หรอก
ถูกพี่คือผมก็เลยบอกว่าโอเคไม่เห็นแล้วก็เลยแบบว่าโอเคพี่ป๋าบอกตั้งใจผมก็เลยแบบครั้งนั้นอ่ะลืมตาผมก็เลยแบบโอเคตั้งใจผมด้วยความที่ผมมากดอัดเสียงอยู่ที่ผมบอกตอนแรกเนาะผมก็เลยกดหยุดแล้วผมก็เลยกลับมากลับมาสมาธิ
อืม อืม อืม
ก็เลยกลับมาแล้วคือคิดว่าโอเคเราก็ไหนๆเรามาโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตอะเนาะเราก็ตั้งใจทำให้เต็มที่อะไรแบบนี้ครับ
อืมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นั่งไปนั่งสมาธิกันต่อเนาะ
ใช่
นั่งกันยาวนานพอสมควร
โอ้ยนาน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 
นานนาน
ผมว่าน่าจะเป็นชั่วโมงหลังจากนั่งไปเรื่อยๆนะก็ตอนนี้ก็คือสบายมากละลมก็เย็นผมได้ยินอีกคำหนึ่งหลังจากนั้นพี่ป๋าก็พูดอีก
ก็พอพอคุยกับกลุ่มนี้เสร็จแล้วสักพักแล้วก็ในจิตเนาะถือว่าเป็นนิทานก็แล้วกันเห็นเดินออกมาจากข้างในทีนี้เดินออกมาจากข้างในละไม่ใช่เซตนี้ละเดินออกมาแบบเป็นกลุ่มภาพยังติดตาเลยนะที่เห็นในสมาธิยังติดตาเลยเดินมาเป็นสิบคนอะ
สังกะสีนะ
เดินมาจากข้างในเหมือนเดินมาจากข้างในความเข้าใจของพี่เนาะส่วนตัวคิดว่าตรงนี้เหมือนเขาทำหน้าที่เฝ้าอยู่แต่นี่เหมือนอยู่ข้างในอ่ะเดินออกมาเป็นกลุ่มเลยเดินออกมาเหมือนเหมือนถ้าเราเคยดูหนังเหมือนในหมู่บ้านแล้วมันมีเรื่องอะไรแล้วเดินกันมาเออเดินมาในความมืดอย่างนั้นอ่ะเป็นกลุ่มน่าจะสัก สิบห้าถึงยี่สิบ คนก็เดินออกมาจนเดินเสร็จแต่ในมโนภาพมันไม่ได้มีประตูสังกะสีนะเดินออกมาเลยเหมือนกับเป็นโล่งๆแล้วก็เดินออกมาเดินเสร็จก็ทั้งหมดเนี่ยมายืนดูว่าเราทำอะไรเราก็แบบก็พิจารณาต่อก็รู้สึกว่าเออทางนี้คงส่งไปบอกทางนู้นละทางนี้ทางนี้ทางข้างในก็ออกมานี่นะเป็นความเชื่อนะออกมาแล้วมาดูว่าเราทำอะไรกันอยู่ตั้งใจทำจริงไหมนู่นนี่นั่นมาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูท่าทีแหละพี่ก็เลยอธิษฐานบอกอีกพูดออกเสียงเนาะทุกคนได้ยินพี่บอกว่าประมาณว่าพวกผมมาดีพวกผมมาช่วยหลวงปู่สร้างวัดพวกผมตั้งใจจะมานั่งสมาธิให้มาขอขมาถ้าเกิดเคยทำอะไรล่วงเกินหรือที่พวกผมมายังไม่เคยมาทำตรงนี้เลยตั้งใจจะมาทำให้ก็บอกเล่าสาธยายเยอะมากเลยว่าเรามาถวายงานหลวงปู่ด้วยเจตนาดีอยากจะช่วยหลวงปู่สร้างวัดสืบสานงานศาสนาให้วัดเสร็จพวกท่านก็จะได้ยกสูงขึ้นตรงนี้ก็อธิบายหมดเลยพอเราตั้งจิตเสร็จเขานั่งจากที่เขายืนมุงเราอยู่เนี้ยแต่เขาไม่เข้ามาเลยโต๊ะมานะ
เขายืนอยู่ข้างหน้าเหรอพี่ปา
เออยืนอยู่เนี่ยแนวเนี้ยเขาไม่เข้ามานะวิญญาณเราเขาก็นั่งลงพร้อมที่จะเข้าใจแล้วว่าเรามาดีเพราะเราได้แสดงเจตนารมณ์แล้วเราเห็นว่าเขานั่งพี่ก็ขอบคุณเขาพูดแล้วขนลุกขอบคุณที่ให้เกียรตินะขอบคุณที่เข้าใจที่เห็นว่าเรามาอะไรอย่างเงี้ยก็พูดให้น้องๆได้ยินด้วยเพราะน้องๆจะได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เราก็นั่งสมาธิกันต่อประมาณนี้ประมาณนี้
ยิ่งได้ฟังพี่ป๋าพูดเรื่องนี้คนที่เขามานั่งด้วยอ่ะเหมือนอนุโมทนาบุญกับเราด้วยผมยิ่งตั้งใจเขาใหญ่เลยยิ่งรู้สึกอยากนั่งนั่งให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะผมเชื่อว่าดวงจิตดวงวิญญาณนั้นเขาไม่มีโอกาสนั่ง
คืออย่างนี้จะบอกว่าดวงจิตเขาอาจจะปฏิบัติบำเพ็ญได้แต่เขามีแค่ดวงจิตในการที่จะแบบหลวงปู่มาแล้วเขาก็นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่มีธาตุสี่ขันธ์ห้าแบบเราเขาไม่มีกายหยาบแบบเรา ที่จะพนมมือไหว้พระได้หรือที่จะนั่งปากสวดมนต์ได้เนี่ยเขาไม่มีจุดนั้นเขามีแต่วิญญาณธาตุของเขาอ่าเพราะฉะนั้นในการที่เราไปทำให้แล้วส่งพลังให้หรือเราบอกเจตนารมณ์เนี่ยเขาก็จะรับรู้อนุโมทนากับเรา
การนั่งสมาธิอยู่อะอย่างที่บอกไว้ก็คือผมจะเห็นความแดงๆเนาะเหมือนเปลวเทียนข้างหน้าผมก็รู้สึกว่าน้องเนี่ยข้างหลังเนี่ยก็ถอดออกจากสมาธิละก็ลุกขึ้นไปละไปยืดเส้นยืดสายดีที่ได้ยินนะแต่ผมก็ไม่ลืมตาอีกสักยาวเลยพี่ป๋าก็คลาย
ใช่พี่ก็รู้สึกว่าเต็มที่แล้วเต็มอิ่มแล้วแล้วก็ดูเวลาก็เป็นเป็นชั่วโมงแล้วน้องๆอ่ะถอยละพี่ก็ถอยออกมาแล้วพี่ก็ถามยุงอันนี้ไฮไลท์เลยยุงเอาไงต่อจะนั่งไปอีกนานแค่ไหนแล้ววันนี้ยุงตอบไงวะเทียนหมดค่อยกลับ
ใช่ครับ ใช่ผมก็ได้ยิน
เทียนหมดค่อยกลับเราก็หันไปดูเทียนเอางั้นเหรอวะ
คือผมไม่ได้เปิดตาผมไม่รู้ว่าเทียนขนาดไหนผมไม่ได้เปิดผมเห็นแค่แดงๆแบบนี้เดี๋ยวรอเทียนดับเราค่อยไปก็ว่าด้วยแบบเนี้ยก็พูดไปเทียนไม่น่าต่างจากพี่ป๋าเพราะพี่ป๋าเทียนดับแล้วของผมก็คงอีกไม่นาน
คืออย่างนี้ตอนที่พี่ถามยุงเนี่ยพี่ยังเห็นเทียนยุงเนี่ยประมาณนี้เทียนบนพานยุงอ่ะประมาณนี้อ่าประมาณนี้คือเทียนทุกอันอ่ะจุดพร้อมกันแต่ตอนนี้พี่ลืมตามีบางอันอ่ะดับนะ
ใช่ อาจจะ ใช่
พี่ลืมตามาเนี่ยดับแล้วน้องๆเนี่ยที่ที่ดับไปเนี่ยมันก็ต้องยาวกว่าที่ติดอยู่ถูกไหมอ่าน้องมันก็เดินมาจุดอ่ะพี่บอกให้จุดจุดน้องมันก็จุดจุดอ่า
ใช่ อ่า ใช่
จุดอ่ะอ่ะยุงบอกว่ารอเทียนหมดค่อยกลับเอาก็เอาวะลุยต่อก็นั่งต่อ
ผมก็นั่งต่อนั่งอยู่คนเดียวทุกคนก็รีแลกซ์กันละก็ยืนรอผมสักพักหนึ่งพี่ป๋าก็บอกว่าได้หรือยังอายุง
พี่หันมาดูเทียนรอบโต๊ะเนี่ยมันเริ่มมอดจะหมดแล้วแต่พี่ไม่ดูของยุงนะพี่ก็ดูของพี่พี่ก็นั่งพี่ก็พี่พอละพี่ถอนสมาธิอันเนี้ยเรื่องหนึ่งคือตอนพี่ถอนสมาธิเนี่ยตอนพี่ถอนปุ๊บเนี่ยไอเทียนในพานของพี่อ่ะไม่รู้มันไหม้มาถึงไข่ยังไงหรืออะไรไม่รู้อยู่มันระเบิดบุ๊บ
เออใช่มันโพละ
มันโผล่
ลั่นอะสมาธิลั่นเลย
พี่บอกเฮ้ยมันมันก็อาจจะบังเอิญเนาะเทียนมันมาเจอไข่เจอความร้อนเจอข้าวเจออะไรเงี้ยแต่มันบังเอิญตอนเราที่ถอนสมาธิพอดีพี่อธิษฐานถอนสมาธิพอดีแล้วพี่ก็แบบลมมันตีขึ้นพี่ก็เลอะเออแล้วมันก็บุ๊บมันระเบิดพี่ก็เลยแบบอ่ะก็ไม่เป็นไรบอกยุงก็ถอยละพอเราจบละก็ถือว่าเทียนของพี่เอาหมดละดูเทียนในยุงเว้ยเทียนไม่ลดก็ปล่อยมันนั่งต่อ
อืม
เทียนไม่ลดเว้ยฝั่งพี่นี่ก็เริ่มมอดหมดแล้วฝั่งยุงอ่ะตรงมุมโต๊ะก็ยังติดอยู่บนพานก็ยังใหญ่อยู่เลยยังยาวอยู่ก็ไปเดินคุยกับน้องๆนั่นนี่นู่นกลับมาอีกที
ใช่
เทียนเท่าเดิมวะเทียนบนพานยุงเหลือเท่าเดิมเว้ยแต่ตรงนี้ก็เริ่มมอดลงไปแล้ว
ที่มุมโต๊ะบอดละใกล้ละ
แต่บนพานเท่าเดิมเว้ยอันนี้งงมากเลยทำไมมันเท่าเดิมวะพี่ก็เลยมานั่งคิดเฮ้ยยุงเทียนมันไม่ลดเลยทำไมวะสงสัยไหมคิดในใจนะสงสัยไม่อยากให้ยุงกลับวะ
ใช่ครับ
แล้วภาพเรื่องราวที่มันเคยเดินหลงไปไม่กลับมาอะไรก็เข้ามาเฮ้ยโนนสาวเอ้เฮ้ยยุงมันหนุ่มหล่อไง
ใช่
เอ๊ะเกี่ยวหรือเปล่าวะคิดในใจเล่นๆนะขอโทษนะคิดเล่นๆเอ๊ะโดนวิญญาณหยอกหรืออะไรหรือเปล่าคิดอืมสักพักจะบอกยุงเอาไงบอกผมยึดเทียนเล่มนี้
เออเพราะผมสงสารคนอื่นละคนอื่นรออยู่
เพราะมันยังเท่าเดิมลงมานิดเดียวลงมานิดเดียว
ใช่
ความรู้สึกของเราเอง
เออ
ก็คือเอาอะเอาแค่นี้พอละพี่ผมก็นั่งอีกนิดนึงจำได้ป่ะ
อืม
แล้วเทียนมุมโต๊ะดับ
ได้เหรอวะคิดในใจนะก็มึงบอกว่าให้เทียนหมดก่อนแล้วค่อยกลับอะแต่อันนี้มันยังไม่กลับไอ้มันยังไม่หมดเราก็เลยบอกเอ้าคงไม่เป็นไรหรอกมึงแต่เอ๊ะแล้วนะแต่คงไม่เป็นไรหรอกมาแล้วกลับเถอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอกถูกต้องเราคิดแบบนี้ทุกคนวันนั้นน่ะเราก็ทำไปโดยที่เรา
พี่ยุง
คิดว่าเราถูกต้องเรานั่งกันสองชั่วโมงนะเรานั่งกันเลยเที่ยงคืนแล้วนะตอนนั้นนะทุกคนก็ไอ้นี่หมดแล้วอะผมก็เห็นทุกคนเหนื่อยแล้วผมก็เกรงใจทุกคนคนขับรถตู้นอนในรถอะกูว่าอะเอาแค่นี้แล้วกันเข้าใจเปล่าแล้วก็ยึดเทียนเล่มเล็กนี้แล้วกันเดี๋ยวดับเมื่อไหร่ก็ถอนออกสมาธิแล้วเราก็กรวดน้ำก็คิดแค่นี้เลยหลังจากนั้นเราก็ถือขวดน้ำก็จับตัวกันจำได้ปะ
เกินอีกใช่
น่า
ใช่ครับ
ที่ป่าก็บริกรรมการกรวดน้ำใจเราในวันคือแค่นั้นแล้วเราก็เดินทางกลับกัน
กลัวนะ แผ่เมตตาไป อืม
ครับ
ระหว่างทางกลับก็ไอ้พวกนี้ก็เหมือนแบบไปล่าท้าผีก็เฮฮากันคือคืนกันแค่ว่าบนรถเออแต่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไอภารกิจได้กลับบ้านนอนแล้ว
ภารกิจจบ
ใช่ครับ
อ่าอ่า
พี่ถึงบอกขอบคุณนะที่ให้เกียรติ กับคนอื่นเขานู่นนี่นั่นแกล้งนู่นแกล้งนี่ถูกไหม เออเขาเป็นมิตรกับเรามาก มันแบบเตียงมันเริ่มยวบจากปลายเท้ามาก่อนยวบสักพักแม่งเหมือนเหมือนคนแบบบุ๊บแบบ มานอนค่อมอ่ะพี่ตะโกนลั่นห้องเลยเฮ้ยอะไรวะใครไม่รู้จักออกไปเคยโดนผีอำนะแต่ไม่เคยโดนแบบเตียงยวบเลย
หนักขนาดนี้
นอนไปสักพักเหมือนจะหลับละตึกตักตึกตักตึกตักอะไรวะ